สวัสดีจ้า เพื่อนๆ วันนี้เขาจะพาเพื่อนๆมาทำ quest งานวิจัยของชิโนะเนาะ ก็คือโดยการที่เราจะต้องรวบรวมแมลงทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเนาะ อันดับแรกเราก็มาที่ก้อนหิน หมุนกล้องก่อน กดยก แล้วให้เพื่อนๆเดินไปที่ ท่อนไม้อะ เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ เดินไปอีกนิดนึง แล้วก็กดวาง ปุ๊บ นี่เราก็จะได้แมลงมาแล้ว ตัวที่1 ให้ทำแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งเนาะ ตามที่ quest กำหนดไว้ ปุ๊บ ตัวที่2เราก็จะได้แมลงแล้วก็ได้ เหรียญด้วยเนาะ เนี่ยเป็นข้อดีมาก เฮ้ย ปุ๊บ ครั้งที่3 เย้ เป็นไงเพื่อนๆ คือเป็น quest ที่แบบว่าง่ายมากเลยเนาะ แป๊บเดียวแบบผ่านละ <laughs> วิ่งเล่นก่อน นี่เขาชอบแกล้งไอ้ตัวนี้มากเลย ตัวแสงอุตสาเนี่ย ปิ๊บ ได้เหรียญด้วยนะ ถ้าเจอแล้วเราทำร้ายมันได้อะ นี่ โห มีอีกไหมเนี่ย อันนี้แบบกดเล่นเพลินละ ไม่รู้จะทำอะไร ทำไปเรื่อยๆเราก็ได้เหรียญเยอะนะ แบบมันเป็นวิธีการหาเหรียญแบบง่ายๆอ่ะ แบบ ไม่ต้องแบบไปลง quest แบบนู้นอะ เนี่ยดูดิ รู้สึกว่าเราแบบโรคจิตละ <laughs> แบบ ทำแบบ พยายามแบบจะบี้ตัวเนี้ย ตัวแสงอุตสาหตัวเนี้ย ถ้าว่ายังไงเขาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์ กดตาม กด Subscribe ช่องเขาด้วยเด้อ